ผมชื่อหาญฤชัย เนตศิริครับชื่อเล่นชื่อว่าอ๋องครับผม เป็นนักกีฬา ยิงธนูทีมชาติไทยของคนพิการครับตอนแรกธนูนี่ผมไม่เลือกนะคือเป็นตัวเลือกสุดท้ายแต่พอได้ลองยิง ผมว่าเอ้ย นี่มันเหมาะกับเราอ่ะ <laughs> ผมรู้สึกหลงเสน่ห์มันเข้าเราต้องลองดูหน่อย ผมเริ่มแข่งกีฬาแห่งชาติอายุ27ครับตอนที่ว่าพิการมาใหม่ๆมันมีเด็กที่เด็กจังหวัดอื่นอ่ะทีมชาติรุ่นพี่ก็สอนมาแต่ผมไม่มีคนสอนซึ่งแบบไปเรียนรู้เข้ามาเงี้ยผมดันไปชนะเขารุ่นน้องของทีมชาติเนี่ยหลายๆคนผมก็ไปชนะเขาซึ่งอุปกรณ์ผมก็แย่กว่าเขาเงี้ยแต่ผมสามารถชนะเขาได้ เอ้ามันก็เป็นความหวังเนี่ยผมก็เลยจริงจังกับตรงนี้ รอโอกาสรอเวลาเรารอสักวันหนึ่งเราต้องติดมีอุปกรณ์นะพอติดปุ๊บเนี่ยความภาคภูมิใจเป็นความหวังของอนาคตของเราเนี่ยที่จะดูแลครอบครัวพอมีมาก็ไม่พลาดอะเป็นของเราเลย ยาวจนถึงวันนี้เลยครับ อาเซียนพาราเกมที่อินโดนีเซียครับเป็น ครั้งแรกที่เราไปแบบโนเนมมากๆเลยแต่ได้เข้าไปชิงทองซึ่งคือเราไม่คาดฝันอ่ะเขาไม่หวังอ่ะ เรายังไงฝีมือเราเพิ่งจะติดเนี่ยเพิ่งเก็บตัวได้4 เดือนเงี้ยคงจะสู้ใครไม่ได้ในไทยเราสู้ไม่ได้แล้ว ต่างประเทศเราคงสู้ใครไม่ได้แต่ก็ยิงไปเรื่อยๆมันก็ชนะไปเรื่อยๆเฉยๆอย่างนั้นแหละ อ้าวเราชนะเหรอจนเข้าชิงทองแต่ชิงทองนี่เราก็ไม่ได้ทองแล้วนะ แพ้เจ้าภาพแต่เหรียญเงินนั้นก็เป็นเหรียญเงินที่แบบโอ้โหดีใจสุดๆเลยพี่ <laughs> เหรียญแรกในชีวิตเนาะ ที่ระดับนานาชาติ อยากให้มาดูนะ เพราะว่ามันอยู่บ้านเราครับโคราชแล้วมันมีหลายกีฬาด้วย จะมาเชียร์ธนูเชียร์กีฬาประเภทอื่นอยากมาดูเงี้ยมันก็มีให้ดูแล้วบางทีอีกอย่างช่วงนี้สื่อเราก็เยอะใช่ไหมฮะอยากให้ไปดูจริงๆว่ามันสนุกแค่ไหน คนพิการก็ผมว่ามันก็สนุกไม่ต่างจากคนปกติหรอกครับกีฬาคนพิการอาจจะสนุกกว่าด้วยซ้ำมันเป็นกีฬาที่แบบแปลกอะอย่างวอลเลย์นั่งเงี้ย อ้าวลุ้นดูเขาจะตียังไงมันสนุกแค่ไหนอย่างเงี้ยครับอยากให้คนมาดูเยอะๆนะ อยากให้คนมาเชียร์เยอะๆครับ